สาเหตุที่ชื่อว่าน้องลูกอมเนี่ยก็เพราะว่าผู้ชายเคยมาชิมแล้วผู้ชายบอกหวานมาก
Oh no!
<laughs> ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบคู่หูคุณผู้ชมนอกจากมันจะแบบไปใช้เพิ่มค่าพลังของเราเขาออกมาร่วมต่อสู้ด้วยนะในบางโบสนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci เลยวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Moonlight Blade แล้วนะครับทุกคนวันนี้น้องลูกอมนะครับมาทักทายคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับสาเหตุที่ชื่อว่าน้องลูกอมเนี่ยก็เพราะว่าผู้ชายเคยมาชิมแล้วผู้ชายบอกหวานมาก
Oh no!
<laughs> ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบคู่หูคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ส่งผลต่อค่าพลังของตัวละครนะครับเป็นหนึ่งในระบบนะครับที่ส่งผลต่อค่าพลังของตัวละครเรานะครับทุกคนวันนี้เราจะบอกรายละเอียดกันนะครับจะได้เข้าใจกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูคลิปกันเลยสำหรับการเข้าระบบคู่หูคู่ใจนะครับทุกคนสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือนะกดตรงเมนูนะครับแล้วก็ไปที่คู่หูอะดิพอไปที่คู่หูนี่เราได้สีทองมาตัวหนึ่งนะครับทุกคนอย่างแรกเลยที่เราจะพูดถึงระบบคู่หูนะครับมันก็คือระบบกาชานั่นเองนะครับคือเหมือนแบบเป็นผู้ช่วยเรานั่นเองนะครับที่อยู่ในทีมของเรานะครับวิธีการง่ายๆนะครับเราก็ไปกดที่รับสมัครนะครับก็ตรงนี้มันก็จะบอกนะครับว่าเฮ้ย percentage ต่างๆครับการได้รับเนี่ยยังให้สมมุติเราเกลือมากๆเนี่ยถ้าสมมุติเราเปิดครบแปดสิบครั้งแล้วยังไม่ได้ตัวหาเหวตาตามเป็นสีทองเลยนะครับมันก็จะการันตีคู่หูสีทองให้เราเออระบบก็นี้ก็ดีอยู่นะครับแล้วเราก็สามารถไปที่ preview ของรางวัลได้นะครับว่าจะมีเออตัวไหนนะที่เราแบบเล็งเอาไว้นะครับรวมถึงศาลาวีรชนเวลาสมมติเราเกลือมากๆใช่ไหมมันจะได้ตั๋วทองหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆมาเราสามารถแลกตั๋วทองหรือว่าตำราวีรชนเพื่อไปอัพเอ่อเกรดคู่หูของเราได้เลยนะครับผมเวลาเราใส่เข้าไปในจัดทัพตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะจัดมันจะจัดได้มากสุดสี่คนด้วยกันที่เป็นคู่หูนะครับโดยที่ตำแหน่งซ้ำกันเนี่ยจะมากสุดได้แค่สองอันก็คือในเกมนี้เนี่ยระบบคู่หูเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามตำแหน่งด้วยกันหนึ่งฝั่งโจมตีนะครับ ดี พี เอส ป้องกันหรือแทงนะครับแล้วก็ฝ่าย heal หรือ support นั่นเองนะครับผมก็เห็นไหมครับว่าของผมเนี่ยในทีมตอนนี้นะก็จะมีสีทองหนึ่งตัวแล้วก็สีม่วงสามตัวเนาะแต่ว่าตัวที่เป็น support ที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยก็จะมีมากสุดได้แค่สองตัวเท่านั้นก็คือตำแหน่งมากสุดได้แค่สองตัว แล้วเวลาเราใส่ตัวละครเนี่ยเข้าไปในทัพของเราเนี่ยมันจะส่งผลต่อค่าพลังสมมุติว่าผมเอาอ่ะตัวหนึ่งออกสมมติสีทองออกปุ๊บเห็นปะค่า ซี พี จะลดเห็นปะแสดงว่าการสุ่มกาชากาใจตรงนี้นะครับส่งผลต่อค่าความสามารถของตัวละครเราด้วยนะครับดังนั้นการสุ่มในตัวละครลดลดเนี่ยก็มีความหมายครับนอกจากค่า ซี พี แล้วนี่เราใส่ทับลงมาเนี่ยเห็นเขาจะบอกว่าทับหน้าโบนัส status ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคู่หูมอบให้แก่ผู้เล่น ช่วยต่อสู้โบนัส status หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคู่หูให้กับผู้เล่นผู้พิทักษ์อะไรอย่างนี้ต่างๆก็คือว่า status ของคู่หูเราในทัพเนี่ยส่งผลต่อ status ของตัวละครเราเออดังนั้นเวลาจะเล่นสายอะไรเนี่ยการดึงตัวละครที่มีความสามารถที่โดดเด่นที่มันเหมาะสมกับอาชีพเราเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเราก็แบบว่าเฮ้ยมันมาบวก status เฉยๆหรอเฮ้ยเปล่านะ มันเอาไว้ใช้เล่นในโหมดบางโหมดได้ด้วยนี่ครับเมื่อกี้เครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงข้างบนนี่รายละเอียด เนี่ยมันจะเล่นในสองโหมดนี้คือเรือนเทปอและโลกแห่งปีศาจนะครับก็คือเวลาสมมติเราใส่ทีมเข้าไปเนี่ยไอตัวละครพวกนี้จะออกมาช่วยร่วมต่อสู้ด้วยเออเห็นปะล่ะมันก็จะแบบมีประโยชน์มีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมเพื่อให้เป็นการเห็นภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูพวกนางๆต่างๆนะครับในท้าทายเรือนเทปอกันดีกว่าอันนี้คือผมเล่นผ่านมาแล้วแต่ว่ามันสามารถเล่นอีกได้นะคะอ่ะ เข้าไปก่อนเห็นไหมเออก็คือไอ้คู่หูตรงนี้เนี่ยนอกจากมันจะแบบไปใช้เพิ่มค่าพลังของเราเขาออกมาร่วมต่อสู้ด้วยนะได้บางโบสนะคะคุณผู้ชมถ้าสมมติใครอยากเออได้ทีมคู่หูเป็นชายล้วนเนี่ยก็เล็งตัวสีทองชายล้วนไว้ดีๆนะคะเออนอกจากที่คู่หูเนี่ยที่เราจัดลงไปในทีมจะทำให้ค่าพลังของตัวละครเราเก่งขึ้นนะคะทุกคนเราสามารถอัพคู่หูเนี่ยให้มันมีความเก่งกาจมากขึ้นได้ด้วยคือยังไง กดไปที่ตัวละครที่เราต้องการนะครับมันสามารถอัปเกรดได้ครับทุกคนโดยที่ใช้คัมภีร์เห็นไหม เนี่ยพวกตำราวีรชนอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะครับให้ตัวละครมันเก่งขึ้นซึ่งเวลามันเก่งขึ้นเนี่ยไอ้ตรงข้างล่างตัวละครเนี่ยมันจะมี status ต่างๆเออเห็นปะ ไม่ว่าจะเป็น Active Passive หรืออะไรอย่างนี้เนาะเออรวมถึงคุณสมบัติพิเศษนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันทำให้การจับกลุ่มเนี่ย มีโอกาสได้รับรางวัลพิเศษก็คือพวกอาชีพรองอะไรต่างๆนะครับการเลือกอ่าตัวละครนะครับแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับอาชีพรองหรือความสามารถของมันก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับก็ดังนั้นทุกคนก็สามารถไปดูรายละเอียดตัวละครที่เราอยากได้นะครับที่แบบเล็งไว้นะครับอยากจะปั้นนะครับรวมถึงนอกจากการอัปเกรดเนี่ยมันสามารถพัฒนาตัวละครได้ด้วยซึ่งการพัฒนาตัวละครเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราได้ชิ้นส่วนนะครับก็คือได้ตัวละครตัวนั้นซ้ำนั่นเองดังนั้นนะครับสีทองก็จะสามารถพัฒนาได้ยากกว่าสีม่วงเข้าใจป่ะเพราะสีม่วงมันออกง่ายกว่าไงเข้าใจความหมายไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าจะเป็นเม็ดเงินหรือว่าดวงของแต่ละคนด้วยนะครับก็เอาตามความเหมาะสมนะครับอีกอันนึงคือเรื่องของสายสัมพันธ์ถ้าสมมุติเราปลดล็อกความสัมพันธ์ของอ่าคู่หูของเราเนี่ยให้กับกับไอตัวอื่นๆเนี่ยนะมันก็จะปลดล็อกบัฟด้วยนะครับ เห็นไหมเออ แต่นี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะเกมมันเพิ่งเปิดอะดิเออแต่ว่าอันนี้ก็บอกเอาไว้นะครับจะได้รู้ว่าเออความสำคัญของคู่หูเนี่ยเออมันสำคัญนะคุณผู้ชมอ่าแล้วเพื่อนๆถามว่าแล้วเราจะหาพวกแบบว่าคู่หูเหล่านี้ได้จากไหนเพราะมันต้องใช้ตั๋ววีรชนอีตั๋วทองใช่ไหมนี่ทุกคนก็มันได้จากหลายที่นะ Battle Pass หนึ่งก็คือช่องทางของการเติมเงินใช่ไหมการทำ quest ต่างๆนะครับรวมถึงการแลกเปลี่ยนนี่กดไปที่แลกเปลี่ยนนะครับ อยู่ไหนวะนี่เห็นไหม ในตลาดเนี่ยอย่างเช่นร้านค้าเหรียญกิลเนี่ยเวลาทำภารกิจกิลเนี่ยมันก็จะได้ตั๋ววีรชนเหมือนกันถ้าเราเอาเอ่อแต้มตรงนี้ไปแลกนะครับก็คือ anyway นะคะมันสามารถหาได้จากหลายที่นะครับเราก็เก็บรวบรวมไว้แล้วก็อดทนนะครับแล้วก็แบบเล็งคู่หูที่เราต้องการเอาไว้นะครับแล้วก็คว้ามันมาให้ได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้ารอไม่ไหวนะครับก็เติมเงินทีนะคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจและเห็นความสำคัญของเอ่อระบบคู่หูมากขึ้นนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับหรือว่าถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับถ้าอยากสนับสนุนกันก็สามารถสมัครสมาชิกนกกันมาได้ไม่ว่าจะเป็นนกหนับหนุนหรือนกดุบหนับขอบคุณล่วงหน้านะครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done.